แต่มันก็ให้เด็กเอาไปตีได้แล้วน่ะ
ไหนฟิว ไหนของฟิว นี่เหรอ
ของไอปอนหมดเลย
ของไอ้ปอนไม่ใช่ของตัวเองด้วย
ของตัวเองอยู่นู่นข้างนอก
มันพลาสติกนะ พลาสติกครับรอกน้องตีโคตรเก่งครับ ตีเก่งครับ
ตีอย่างเทพ
ไม่อยาก
ดู
บ้านดีกว่า
ปลายไกด์มัน ปลายไกด์ไม่มี ไกด์ไม่มีกี่ตัว
สาม
ตัวนี้ก็ไม่มี ไกด์ตัวนี้ก็ไม่มี รอกเป็นพลาสติกครับ สุดยอดครับ
เวลาลงคลิปยาวผมลง
คัน ลอกเป็นแต่ spinning แต่คันเป็นคันเบส เฉียบอ้าวเปลี่ยนให้มันแล้วกันอ้าว นี่ของไอ้ปอนใช่ไหม ตัวเองมาเอาคันนี้มา ไหนวะ ไม่ออก นี่ครับให้มันเลือกเอา อีกน้องคนหนึ่งยังไม่เจอครับ
นี่ไงคันนี้
นี่คันนี้แหละคันนี้ยาวอ่ะ
อันนี้
ไม่ใช่ ผมไม่ชอบ
เฮ้ยอันนี้แอคสวยอ่ะ
เอาคันนู้นคันนู้นยาว
เงาคันนี้อ่ะดูรอกเลือกดูรอกเลย
คันไหนยาวอ่ะ
อันนี้นิ่มกว่าลอกตัวนี้มันมีเสียงเลย
มันไม่ยาวอ่ะ
มันก็ไม่ยาวหรอกมันมีแต่อย่างนี้แหละ พอใช้ได้มันก็
มันก็เท่ากันไม่ใช่เหรออันเนี้ยคันมัน
ไม่ยาวหรอกมันก็ไปเปลี่ยนคันนั้นเอาแล้วแต่เองอ่ะ
คันของไอ้ปอนไม่ใช่เหรอ
เออ อันนี้มา อย่าเพิ่งไปดิมายังไม่หมดเลย
ลองเทสดูก่อนขายแรงเปล่า
เหยื่อเอา
ปาด
เหยื่อให้อีกถุงหนึ่งครับ เหยื่อผมไม่ใช้แล้วนะฮะ ครับเยอะแยะเลยตัวหนอนตัวเตะกบโดดกบตายไปเลือกเอา
ให้มัน
สายแล้ววะสาย
แบ่งกันไปเอาไปแบ่งกันกับไปปอนนั่นแหละ
อยู่ไหนวะ สายมีเปล่าฟิวตรงนั้นน่ะ
ปอนค่อยออกมาตีอ่ะ
สายบ้านผมมี
เดี๋ยวเรา
หลายสายด้วยหลายสายด้วย
ไปสำรอง
สายสายเหรอ
ทุกสาย
เอา สายด้วยนะครับ
สายของอะไรอ่ะ
ของอะไรไม่รู้นะของเก่านะแต่นะดึงออกไว้ก็เลยเก็บไว้
พอแล้วเยอะเกินแล้ว
เอา
หมวกไม่เอาโอ้โห
ฟิว
หมวกไม่เอาเขาไม่
หมวกไม่
หมวกไม่เอา
ชอบใส่หมวก
ใช้เลย
อะไรของมันวะ
ผมไปไหนไม่เคยใส่หมวกเลย
เฮ้ย แว่นดูแว่นตาแว่นปีก
เอาแว่นเปล่า
ไม่เอา ไม่ชอบเลยอันนี้ ยิ่งกว่าหมวกอีก
ไม่เอาอ่ะ
เออไม่เอาก็ไม่เอา
โอเค เหลืออีกคนหนึ่งหาตัวไม่เจอ
ตัวเตี้ยๆวะดำๆ
เอา มันไปไหนแล้วมั้งปะเนี้ย
ยกสายตามของผมเลย รู้อยู่ นี่
นี่กรุงเทพดูไว้
เทพตูน
ไม้แรกสำคัญเสมอ
เทพเซลฟี่
เพราะว่า ไม้ต่อไปมันจะทำไม่ได้
อะไร แค่นั้นเนาะ
อยู่ไม่ได้แล้ว
คือออกไปแล้ว คือคนผู้เป็นเหมือนเดิม
ก็ให้น้าทิงมาตีซ้ายทะลวงซุ้มนะก่อนเอ้ยฟิว <laughs> เออ
พี่ผมตีซ้ายได้ พี่ผมตีซ้ายไม่ถนัดไม่เอาเรื่อง
อย่าว่าแต่นาทีกูก็ตีได้
มันไปถึงไหนแล้วมั้งกว่านี้
ร้อง
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวหมายแตกกู
แต่ละคน
กูว่าแล้ว
เราเฉยเยี่ยมเราแต่หมายไม่แตกนะ
พอเถอะ
เยี่ยมเรา เอาเถอะ
เลดี้
โก้ โอ้ยตีอ่ะ
นาทีเขาไปไหนตอนไหนวะ
ผมไม่รู้อะไร
ปล่อยแกชอบตีคนเดียวเงียบๆเรามาสนุกสนาน
ผมไม่ได้มาสนุกผมมาสนุกเอ้ยมาอะไรวะมาทำ อยากเยอะ
อ้าวเหี้ย
ก็มันไม่มีปลาเรื่องของเรื่องอ่ะ
จวดไปไหนวะเยอะก่อนกลับบ้านน่ะ
โอ้แต่ละคนเหยื่อคนหนักดูเหยื่อผมดิ บาวิวเลย
ปรับหน่วงก่อนเดี๋ยวรู้
จำปะเนี่ย
โอ้ยกว่าจะปรับกว่าจะมาจูนลอกอยู่เนี่ยปลามันไปถึงไหนแล้ว
ปรับหลวมด้วยเนี่ยปรับหลวมปรับ3แล้วเบอร์3แล้วนะ แล้วปรับไปนี่หลวมด้วย
ปรับไปแล้วคู่หนึ่ง ซ้ายทะลวงซุ้ม
สายทะลวงซุ้ม
ต่อไปขวาทะลวง
หมวดละ
รู้ของใครเป็นของใครละงานนี้เอา
ทำไมลงอ่ะ ไปไง
ป๋า
ไม่รู้
ไอ้เหี้ย เหี้ยกูขาดโอ้
เอา
ไปฝั่งนู้นเลย
อะไรกันเนี่ย
ดีนะเปิดหน้าลองไม่งั้นเหยื่อขาดแล้วน่ะ
โอ้ ไม่ขาดมันก็จะติดเหยื่อนะนี่แหละ
มึงนี่แน่
มึงอ่ะ
ตัวภาระของทีมเลย
ใคร
ปอนเลย
เหรอ
หาติดหมดเลยสองคน
แล้วมึงดึงมาทำไมล่ะ
ตีทางเดียวกัน
นี่ของกูเฉย
บอลยับ
นี่มันมาทางนี้แล้วมั้งปลาน่ะ ไหนเอาไป อ้าว เทปอนเจอช่อนขึ้นนะคะ ดูน้องปอนจะตี เอาให้ได้นะ เอาใครจะโดนสองคนเนี่ย เอาใครจะโดนอ่ะ นี่ ปาดโดนปาด
กูหลานตะฟ้าเว้ยเฮ้ยหลานตะแม่ตะฟ้านี่
ปอนโดนปาด เบาๆเบาๆลากช้าๆลากช้าๆลากช้าๆ
มันใช่เปล่า
ใช่มั้ง
ไม่ใช่ตัวโดดลงมา
ไม่รู้อ่ะ
ลูกไอ้นี่ร่วงเปล่า โอ้
แต่น้ำกระจายเลยนะ
ก็น้ำกระจายเนี่ยลูกไอ้นี่หล่นเนี่ย
ไหน
คนละที่แล้ว
คนละที่แล้วต้นพัดเหรอ
อ่ะ โอ้ใช่ไง
ลมโคตรแรง เนี่ยโคตรแรง
โอ้ยพี่หมายแตก
พอก่อนอย่าเพิ่งดึงว่าแล้วมันดึงเลยอ่ะ มันไม่ดีด
พี่บอกคืนด้วยเลยออกมาเก็บก่อน
ไม่ดีดก่อน เสียดายเหยื่อเบ็ดโอโน่เลยนะตอนนั้นอ่ะ
เดี๋ยวค่อยลงฟองกู
ลงตอนไหน
ตอนนี้แหละวิว
กูไม่กล้า
เราเคยลงกันตรงนู้นแล้วอ่ะน้ำมันไม่ค่อยลึกหรอก
น้ำมันลึก
มึงกล้าลงไหม
เหรอ
ไม่เอาเดี๋ยวโยนได้ด่า
เฮ้ยยายไม่เห็น
เห็นดิตัวต้องเปลี่ยน
เย้ยกูไม่น่ากระเป๋านี่มาเลยเกะกะมีภาระด้วย
มึงเอามาเพื่อ
ถอดทิ้งแม่งไม่ใช่ของกู
เฮ้ยของกู
จะลงไปเก็บเหยื่อเหรอ
ขี้เกียจลง
นึกว่า เอาเนี่ย ผูกได้เปล่า
ผูกได้
เออ
ให้ฟรี ใช้
บอลเมื่อกี้มันขึ้น ตรงนี้อย่างใหญ่เลย น่าจะใช่อ่ะไม่ใช่ช่อนแหละโดแหละ ไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย ขึ้นอย่างใหญ่เลยเมื่อกี้อ่ะ มันเหมือนจะ ตื่นด้วยละมั้ง ฟองอย่างใหญ่เลย
แป๊บแป๊บตัวตกของ
ไปถึงไหนแล้วมั้งเนี่ยน้าตีไปหลายไม้แล้วไม่เอาอ่ะ
เขาไม้เดียวพอ
ไม่รู้มันจะมาทางนี้
อะไรที่เราเห็นก็เป็นชะโดดิ
ชะโดไอโดไม่ใช่ช่อน ไอช่อนมันไม่ขึ้นแบบนี้ ไอช่อนมันไม่ขึ้นหรอกไอช่อนมันจะมีแต่
จิบน้ำเถอะเบาๆ
มันจะ ไปงอหรือเปล่า บอล มันอยู่ในนี้ มันอยู่ในนี้ นาตีเข้าไปไม่ได้
มันตาม
โอ้ยสองรอบแล้วได้ยินเนี่ย
กัด
มันอยู่ในนี้ได้ยินเสียงตีเข้าไป เสียงมันป๊อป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 เนี่ยสองรอบแล้ว มันยัดเข้าไปไม่ได้ไงตีแรงๆเลย
ต้องตีรู้ ตีข้างหน้าเลย
ตอนนี้มันติดถุงขยะกับติดขวด ยัดไม่ได้เนี่ยเห็นไหม ตรงนั้นก็มีขวดด้วย
ใช่
เมื่อกี้น้าก็ยัดเข้าไปอยู่มันไม่เข้า เนี่ยมันดิ้นอยู่ข้างในเนี่ย
ขวดอันเดียว
ฮะ ก็บอกว่ามันมีขวดอยู่ต้องมาตีทางนี้ โอ้โหมาแล้ว นี่มาป่วนแล้ว โผล่หัวมาแล้วหนู แต่มันไม่ใช่ตัวนี้มันน้าได้ยินเสียงมันดิ้นอยู่ข้างในนี้ สองรอบแล้ว ว่าถ้าเป็นไอ้นั่นน่ะต้องเห็นตัวหัวมันโผล่ออกมาแล้วนี่มันเป็นแค่คลื่นน้ำออกมาไง
ไอ้นู่นมันอยู่ตรงนู้น ตัวที่ตีก่อน
ได้ยินสองรอบแล้วเนี่ย
ใช่แต่ตัวที่ตีเลยไม่งั้นมันเอาแล้วเนี่ยเข้าไปขนาดเนี้ย
ฮะ
เข้าไปขนาดเนี้ยไม่งั้นมันเอาแล้ว
น้าก็ตีพยายามตีเข้าไปอยู่มันไม่มันเหมือนมันรู้อ่ะ กัดใหญ่เลยนะเมื่อกี้อ่ะ สองรอบเลยอ่ะ
ใหญ่ไหมอยู่ไหม
อยู่ไหมอยู่ไหม เอาแล้วเอาแล้วรื้อซุ้มแล้วรื้อซุ้มแล้ว
ป้า
ผมไม่อยู่ไว้หลุดเว้ย
เหยื่อหลุด โอ้โหกัดใหญ่เลยปอน นู่นนะ
มดกัดตีน
อ้าวกัดอันนี้ก็กัดเหมือนกัน พอเราตีตรงนี้มันออกไปทางนู้นเนาะ พอไปตีตรงนู้นก็กลับเข้ามาใหม่ไม่ใช่มันล่องออกไปทางข้างนู้นแล้วเหรอ น่าจะไปนู่นแล้วมั้งไม่งั้นก็ล่องมานี่ใหม่แล้ว มันระแวงนะ
เดี๋ยวมันอยู่แบบนั้นจริง เดี๋ยวมันอยู่ข้างๆกำแพง
เออระวังเสาเด้อ
วัดเขาหักขาด
โคตรแน่นเลย
หลบน้ำอยู่ตรงนี้
มันแต่เราตีอยู่ตรงซุ้มนั้นมันจะล่องข้างกำแพงอะไรไปอะ
เจ็บ